นี้นะคะ20กล่องเนี่ยมูลค่า 6,000 บาท แล้วถ้าคุณน่ะอยาก pre-order ทุกคนคุณต้องเอาเงิน300โอนไปให้แม่ทีมเพื่อเปิด pre-order 300นี้แม่ทีมจะไม่เอาเงินคุณเด็ดขาดเขาเรียกว่าเงินมัดจำ มัดจำไว้ทำไมเพราะสินค้าที่คุณเปิดคุณยังไม่ได้จ่ายเงิน นะคะคุณเปิดสินค้าไป20กล่องแต่คุณยังไม่จ่ายเงินเพราะฉะนั้นคุณต้องวางเงินมัดจำไว้300บาทค่ะก็คุณยังไม่จ่ายเขาต้อง 6,000 น่ะ แล้วคุณจะไม่วางมัดจำเขาจะเชื่อใจได้ไงว่าคุณจะขายที่คุณเปิดไปอ่ะเปิดเล่นๆ เปิดเอาฮาเข้าใจไหมเปิดเอาฮา แบบอยากให้เปิดใช่ไหมเปิดเอาฮาเอาสนุกอย่างเงี้ยแต่แม่ทีมไม่ได้สนุกด้วยนะจ๊ะเพราะเขาจะต้องสต็อกของไว้ให้คุณ20ชิ้นถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องโอนเงินไปมัดจำไว้300บาทหลังจากนั้นค่ะทุกคนคุณก็ไปโพสต์ขาย เอารูปไปโพสต์ขายเอาภาพที่ทีมสื่อทำไปโพสต์ขายเอาภาพข่าวดีที่ทีมงานเราขายของดีไปโพสต์ขายคุณอยากเอาภาพใครต่อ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 ใครใครไปโพสต์ขายเอาไปเลย เราจะไม่ติดลิขสิทธิ์กันนะคะภายในแบรนด์เราสามารถเอาไปโพสต์ขายได้เลยทีนี้พอคุณขายได้ทุกคน พอคุณขายได้1กล่อง ลูกค้าโอนเงินมาให้คุณ300พร้อมค่าส่งเท่ากับลูกค้าต้องโอนเงินให้คุณ350คุณจงโอนเงิน350นี้นะคะ โอนให้แม่ทีมที่คุณเปิดบิลกับเขา ไม่ใช่เฮ้ยเกินมาลูกค้าจ่ายเกินกล่องละ300จ่าย350กูเก็บไป50กูโอนให้แม่ทีม300ผิดค่ะ ผิดแล้วนะคะต้องโอนหมดเลยคุณน่ะต้องไม่มีอะไรเลยอ่ะเข้าใจนะคะคุณต้องแบบว่าขายอย่างเดียว นะคะขายได้ลูกค้าโอนให้คุณ350คุณโอนต่อ350เข้าใจไหมคะ หรือคุณจะให้ลูกค้าโอนตรงไปที่แม่ทีมคุณเลยก็ได้ ค่าสินค้าบวกค่าส่ง โอเคนะคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อ5กล่องอันนี้ยกตัวอย่างแค่ชานะยังไม่ได้ยกตัวอย่างสินค้าตัวอื่นเนาะตามจริงเลยสมมติว่า ลูกค้าซื้อคุณ5กล่อง5 35 1,500 บาท 1,500 บาทส่งฟรีถูกต้องไหมคะ คิดให้ถูกคิดให้ดีคิดให้ไวนะคะ 1,500 บาทส่งฟรีถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะ ลูกค้าต้องโอนให้คุณ 1,500 บาทถูกไหมคะ ส่งฟรีหมายถึงลูกค้าจะไม่จ่ายค่าส่งคนจ่ายค่าส่งคือใครคือคุณคุณซึ่งเป็นใครซึ่งเป็นคน pre-order ที่ไม่ใช้ตังเลยเปิดเอาไว้แต่ไม่ได้ใช้ตังเลยอะค่ะนะคะวางเงินไว้300 บาทเฉยๆเป็นเงินคุณอยู่นะ แม่ทีมจะไม่เอาเงินคุณไปไหนเลยเป็นการมัดจำแล้วถ้าเกิดคุณขายได้5กล่องรับเงินเข้ามา 1,500 แล้วใครออกค่าส่งถ้าคุณมีฟังให้ดี คุณมีให้คุณโอน 1,500 บาทพร้อมค่าส่งอีก50บาทไปให้แม่ทีมรวมแล้วคุณต้องโอนเงินไป 1,550 บาทเพราะค่าของ 1,500 ส่งฟรีแสดงว่าเราคนจ่ายค่าส่งคุณต้องบวกเข้าไปแล้วส่งให้แม่ทีมเป็น 1,550 บาทคุณอาจจะงงว่าอะไรแวะอะไรแวะ ขายได้ 1,500 บาท แต่ตู้ยังต้องจ่ายอีก50 บาทค่าส่งงงแล้วกูขาดทุน มันยังไม่จบอย่านับศพทหารคุณไม่ได้ขาดทุนนะคะ คุณ ต้องควักค่าส่งเพราะใน20กล่องนั้นกำไรจะอยู่ที่7ต่ำสุดเลยนะคะต่ำสุดจะอยู่ที่700ถึง 1,200 บาทนี่คือกำไรไม่รวมเงิน300ของคุณนะคะคุณคิดแบบเบเบเลยนอนกระดิกขารอเลยยังไงคุณต้องได้กำไรแน่ๆ700ถึง 1,200 บาทเบเบได้แน่ๆเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนออกค่าส่งเมื่อไหร่ที่มีคำว่าค่าส่งฟรี ตัวคน pre-order ต้องออกค่าส่งแต่สมมุติครูคะ50 บาทก็ไม่มี คือแบบว่าอยาก pre ไปเลย เขาโอนมา 1,500 ก็อยากโอน 1,500 นะครูมีปัญหาหรือเปล่าอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่คิดกันให้เป็นคิดกันให้ไวนะคะให้ใจกันนะคะคุณก็โอนพาร์ทไปเลย 1,500 บาทแต่แม่ทีมเป็นคนจ่ายค่าส่งให้คุณเพราะฉะนั้นกำไรคุณจะต้องถูกหัก50 บาทนะคะแทนที่คุณจะได้กำไรสมมุตินะคะ 1,200 อย่างเงี้ยแม่ทีมต้องหักคืนค่าส่งนะ50 บาทโอเคไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะไปทวงแม่ทีมฉันต้องได้ 1,200 เท่านั้น 1,200 บวกกับเงินชั้น300เป็น 1,500 เพราะคุณไม่ได้ออกค่าส่งแทนลูกค้าเข้าใจนะคะ